ครับถ้าจะพูดถึงประวัติของสถานที่นี้นะครับก็คงจะต้องท้าความไปถึงประวัติของเจ้าของสถานที่นี้นะครับก็คงจะต้องทราบความเป็นมาเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่ายาวมากครับ <laughs> เพราะว่าคุณพ่อมีอายุยืนยาวถึง เก้าสิบห้า ปีนะครับคุณพ่อเป็น คนจังหวัดสุพรรณบุรีเกิดที่ แม่น้ำสุพรรณครับตรง หน้าวัด สุวรรณภูมินะครับตรงนั้นเรียกว่าหน้าวัดปัจจุบันเป็นหลังวัดนะครับเพราะว่าวัดเนี่ยเขาเข้าตอนนี้ก็มาทางถนนนะครับ คุณพ่อเกิดในแพ นะครับก็ คุณย่าเนี่ยก็ไม่ไม่แข็งแรงนะครับ แต่ก็อยู่ที่วัดนี้นะครับ คุณย่ากับคุณปู่นะครับก็ แยกกันนะครับ ส่วนปู่เนี่ยก็ไปทำงานอยู่กับพระองค์คำรบ ซึ่งเป็น บิดาของ คุณชายคึกฤทธิ์ตราโมทนะครับ ในหน้าที่ เอนจิเนียร์เรือกลไฟนะครับตอนนั้นท่านเป็น อธิบดีตำรวจคนแรกของประเทศไทยนะครับ และนามสกุลนี้ก็ได้มาจาก พระองค์คำรบครับท่านพระราชทานให้กับคุณปู่แล้วก็มาให้คุณพ่ออีกทีหนึ่งนะครับเนื่องจากเวลากรมศิลปากร ถ้าจะเล่นละครเรื่องใดก็ตามนะครับแล้วถ้าเกิดมีส่วนหนึ่งที่จะเป็นระบำหรือเวลาเขาจะจัดฉากนะครับข้างหลังเนี่ยเขาจะรอจัดฉากสมัยก่อนนี้จัดฉากไม่เร็วสมัยเท่าสมัยนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาถ้าอย่างนั้นทำยังไง หน้าม่านเนี่ยจะต้องมีระบำนะครับเป็นความสวยงามเนี่ยเพิ่มเข้าไปเพราะฉะนั้นละครแทบทุกเรื่องก็จะต้องมีระบำนะฮะเรื่องละอย่างน้อยๆหนึ่งเพลงนะครับก็ เนื้อหาของระบำเนี่ยก็เป็นไปตาม เนื้อเรื่องของละครนะครับเพราะฉะนั้น ก็เริ่มมีเพลงระบำต่างๆขึ้นมา ก็ต้องบอกว่าลูกศิษย์ลูกหานะครับก็เรียกคุณพ่อว่าเป็นเจ้าแห่งเพลงระบำนะครับเพลงระบำโบราณคดีนะครับซึ่งได้รางวัลนักวิจัยดีเด่นนะครับนั่นก็คือเพลงซึ่ง นึกฝันว่าในสมัยนั้นน่ะ ทำนองเพลงจะเป็น อย่างไรนะครับก็ธวดีศรีวิชัยลพบุรีเชียงแสนแล้วก็สุโขทัยนะครับก็อย่างที่เราอาจจะคุ้นหูกับทำนองเพลงเหล่านี้แต่อาจจะไม่ทราบว่าคุณพ่อแต่งนะครับ คุณพ่อได้เป็นราชบัณฑิตทางด้านวิจิตรศิลป์ นะครับ แต่งเพลงโหมโรงมหาราชนะครับแต่งเพลงโหมโรงต่างๆมาเยอะแยะมากมายมหาศาลแล้วก็รางวัลที่คุณพ่อได้เนี่ย ก็อย่างเช่นเป็นเสาอากาศทองคำจากเพลงม่านมงคลนะครับ ที่ขึ้นต้นว่ารู้รู้อยู่มีควรคู่กับจอมใจนะครับคนไม่รู้นึกว่าเป็นเพลงสากลจริงๆเป็นเพลงไทย ชื่อเพลงระบำม่านมงคลนะครับซึ่งพ่อแต่งไว้สำหรับประกอบ ละครนะครับเรียกว่ารักน้องพรพรจ๋าพรนี่แหละครับก็มาจากเพลงลาวกระทบไม้ที่คุณพ่อแต่งขึ้นและก็ นำสำเนียงลาวมาใช้แล้วก็แต่งองค์ประกอบขึ้นมาให้เต็มเป็นเพลงนะครับ แล้วคุณพ่อก็ได้รางวัล เป็นศิลปินอาเซียนอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับก็ต้อง เรียกว่าแทนคนไทยนะครับก็คือเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ได้รางวัลนะครับเป็นศิลปิน เป็นที่ยอมรับของอาเซียนนั่นก็หมายถึงว่าคุณพ่อก็ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เป็นคนของประเทศไทยเท่านั้นแต่เป็น บุคคลของอาเซียนอีกด้วยนะครับก็มีผู้ใหญ่บางท่านนะครับ พี่ขันชัยบุญปานนะครับแล้วก็ พี่สุจิตวงศ์เทศนะครับก็กล่าวว่า อีกร้อยปีเนี่ยก็หาคนอย่างครูมนตรีตราโมทไม่ได้นะครับก็ฟังแล้วเราก็ น่าจะดีใจเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ใจหายเหมือนกันเราอยากให้มีคนอย่างเงี้ย เกิดขึ้นมา ต่อเนื่องนะครับสืบต่ออุดมการณ์กันต่อไปนะครับผมก็เลยคิดว่า ถ้าทำตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดคนที่มาดูเนี่ย เกิดได้แรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณพ่อเคยทำเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีจิตใจ รักดนตรีรักความศิลปินมาตรงนี้แล้วได้แรงบันดาลใจแล้วก็ทำได้อย่างนี้นะครับ เเราน่าจะดีใจนะครับ นี่คือคนที่รักดนตรีสำหรับคนที่ อาจจะไม่เก่งทางด้านดนตรีอาจจะคิดว่าดนตรีเป็นเรื่องยากนะครับเป็นศิลปินเรื่องยากนั่นก็คือ คนทั่วไปธรรมดาก็คือลูกหลานของคนไทยเนี่ยครับ มาดูแล้วเนี่ยก็น่าจะได้ส่วนที่ดีก็คือได้ดูแบบอย่างนะครับจากวิถีชีวิตของคนคนหนึ่ง เด็กก็เป็นเด็กวัดเป็นเด็กที่ไม่ได้มีความอบอุ่นอะไรแต่ก็มีความตั้งใจมีแรงบันดาลใจนะครับ แล้ว ก็มุ่งมั่น นะครับศึกษาจนกระทั่งตัวเองเนี่ย เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีไทยนะครับ แล้วนำมาเป็นประโยชน์ให้กับแผ่นดินนะครับตรงนี้เราก็น่าจะมองว่าเออถ้าเรา เป็นคนคนนี้ เราก็น่าจะทำให้ได้อย่างนี้เหมือนกันนะครับก็คืออย่าไปท้อแท้กับความไม่พร้อมของเรานะครับ แต่ว่าเราจะต้องสู้ทุกเมื่อ นี่ก็คือแบบอย่างของ คนไทยนะครับว่าเกิดมาแล้วควรจะคิดอย่างไรและก็ทำอย่างไร และในขณะเดียวกันก็มีความสุขได้ อยู่บนความพอเพียงพอแล้วมีที่กินมีที่นอนแต่มีที่ทำงานสำหรับเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นนี่คือความสุขแล้วครับบ้านครูมนตรีตราโมทนี่อยู่ที่ซอยพิชยนันท์สอง แยกมาจากถนนติวานนท์สามถนนติวานนท์สามก็แยกมาจากถนนติวานนท์ใหญ่นะครับ วิธีการมาเนี่ยครับถ้าตั้งต้นง่ายๆนะครับมาจากสะพานพระรามห้าซะก่อนนะครับ ถนนนครอินทร์ตรงนี้นะฮะข้ามพระรามห้ามาปั๊บนะครับแล้วก็แล่นมาเรื่อยๆแล้วมาข้ามสะพานลอยตรงถนนติวานนท์นะครับแล้วพอข้ามมาสะพานแล้วเนี่ยชิดทางซ้ายนะครับถ้ามารถเมล์แล้วก็เตรียมที่จะลงนะครับตรงนี้อพอชิดซ้ายแล้วเนี่ยก็จะ ผ่านแยกไฟแดงซึ่งเป็นแยกของกระทรวงสาธารณสุขนะครับถ้าเลี้ยวขวาจะไปกระทรวงสาธารณสุขทันทีไม่เลี้ยวไหนครับตรงผ่านแยกไฟแดงไปแล้วก็อยู่ชิดซ้ายไว้นะครับซ้ายมือครับก็คือถนนติวานนท์สามเข้าไปประมาณสักร้อยกว่าเมตรนะครับชิดขวาไว้เลี้ยวขวาเข้าซอยพิชยนันท์สองนี่ก็คือซอยโสมส่องแสงแล้วก็ตรงเข้ามาสุดซอยด้านขวามือก็เป็น บ้านโสมส่องแสงบ้านของครูมนตรีตราโมทนะครับ ครับเราก็เปิดให้ชมนะครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับเวลาก็แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งตอนเย็นนะครับ ทุกเสาร์อาทิตย์แต่สำหรับถ้าบางท่านบางกลุ่มอาจจะมา ต้องการที่จะมาวันธรรมดาก็มาได้เหมือนกันครับโทรศัพท์มากันก่อนนะก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ ห้า นะครับ โทรมาขอสายอาจารย์กัสพรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้นัดหมายกันว่าเออถ้าว่างตรงกันก็มาครับเราจะได้เจอเจอแล้วก็พูดคุยกันครับ